แฟนๆมือเย็นครับที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ก็คือคุณดิวนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับก็สวนจริงๆจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่นะคุณดิวเนาะ
ใช่ ก็ใช้พื้นที่ในบ้านอะครับประมาณงานกว่าครับรวมทั้งไม้ด่าง
ครับ งานกว่า
บอนสีก็จะรวมกันอยู่ในนี้ครับ
ๆครับซึ่งค่าที่น่าจะถูกกว่าค่าต้นไม้
คาดว่าจะเป็นอย่างงั้นแหละครับตอนนี้ <chuckles>
<laughs> นะครับเพราะว่าละลานตามากๆนะครับแล้วก็มีไอเดียในการตกแต่งเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ท่านจะได้ยินเสียงน้ำตกเนาะที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับเราก็คอคอเสียงเราไปนี่แหละเนาะนะครับคุณภรรยาชอบต้นไม้ด้วย
ครับ
เอ่อก่อนคุณดิวหรือหรือชอบเหมือนเหมือนกัน
เอ่อ จริง ๆ จริง ๆ เราชอบเหมือนกันครับ
อืม
อ่า ผ ผมจะบอกว่าชอบพร้อมกัน เพราะว่า ปกติเราไม่ค่อยได้ไปเดินห้างนะ ปกติเราก็จะไปร้านต้นไม้กันก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับร้านต้นไม้
อืมอืม อืม
แล้วก็คืออย่างไม้ที่บ้านที่ปลูกเนี่ย
อืม
เราเริ่มจากไม้ ไม้ ไม้ เขาเรียกไม้ประธาน ไม้ใหญ่เนี่ย เราก็ลง ลง ลง ลง
ครับ
ทีนี้พอเขาเริ่มร่มเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องหาไม้ ล อ่า ชั้น ชั้น สอง ชั้น สามมา มาปลูกต่อ
อืม ครับ
ก็ไปหามาด้วยกัน ก็พร้อมกันเลยครับก็สนใจพร้อมกัน
อืม
แต่ว่าใน ในส่วนของภรรยาเนี่ย เขา เขาไปปลื้มทางฝั่งไม้ ไม้ด่าง
อืม
อ่า ส่วนผมเนี่ยผม อ่า มาเก็บบอนสี
อืม
ซึ่ง อ่า ระยะเวลาในการ ในการเก็บเนี่ยก็พร้อม ๆ กันประมาณ สอง ปีครับปีกว่า
อืม
ๆ
เมื่อก่อนอยู่ปักษ์ใต้แล้วเห็นบอนสีรู้สึกไงครับ
จริง ๆบอน
ในป่ายาง
เอ่อ จริง ๆ บอนสี ค คือ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบอนสีที่เกิดขึ้นในสวนยางที่ที่อยู่ทางใต้เนี่ย
ครับ ในพื้นที่ป่าอาๆ ครับ
กับบอนสีผสม อ่า ไม้ใหม่ ๆ ทุกวันเนี้ย
อา
คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันเลย
แต่ก็ตระกูล อ่า Caladium เหมือนกัน
เดียว เยอะ
ครับ แต่ว่ามัน มันจะไม่เหมือนกันอ่า
ไม่เหมือนกันเลยครับผมอันนั้นอาจจะมีความคงทนมีความสามารถในการปรับอยู่กับสภาพ
ไม่เหมือนกันเลย ใช่ครับ อา
แต่ในเรื่องของเรื่องของลวดลายเรื่องของสีสัน
ใช่
แล้วก็ชนิดพันธุ์ที่แยกย่อยไปอีกก็จะมีอีกเยอะเลย
ใช่ ๆ
สาเหตุเป็นเพราะมันผสมกันได้
ใช่ ๆ เขาจะใช้ คือบอนสีหลัก หลักการของการขยายพันธุ์เนี่ย ก็จะมีอยู่
ครับ
สอง สอง อย่าง ก็คือของการขยายพันธุ์โดยหน่อ
อืม อืม
นะครับ อ่า หรือว่าการผ่าหัว การผ่าหัวก็คล้าย ๆ กับหน่อนั่นแหละ แต่เราเอามันมาก่อน
อา
ก่อนที่จะเป็นหน่อ
เป็นการขยายพันธุ์โดยไม่ใช่เพศอา
ใช่ ๆอันที่ สอง ก็คือเราจะใช้วิธีการโดยการผสมเกสรเราจะใช้วิธีการ
อืม
อ่า ต้นที่ หนึ่ง เกิดขึ้นมาใช้เกสรต้นนี้มาผสมกับต้นเดียวกันก็ได้
อืม
โอกาสที่จะติดก็ ก็มีเหมือนกัน อันที่สอง
อืม
คืออีกต้นหนึ่ง สมมุติว่าต้นนี้สี อ่า สีเขียว อีกต้นหนึ่งสีแดง
อืม
เอาเกสรสีแดงมาผสมสีเขียว ก็อาจจะได้เป็นเขียวแดง
อื ม
อา เพราะอันนี้ต้น ตั้งต้น ต้น หนึ่ง ต้น สอง ได้ สาม
ครับ
ต้นที่ สาม อาจจะไปเจอกับต้นที่ หนึ่ง อีกที อาจจะได้เป็นหลากหลายสี มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับมาตั้งแต่แรก
อืม
ๆ หลาย ๆ สิบปีที่ผ่านมาก็จะได้เป็นลูกไม้ใหม่
ครับ
ๆ
นี่ต้องขอบคุณคุณดิวมาก ๆ เลยนะครับ ที่ขยายความให้หลาย ๆ ท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่อยู่เนาะแล้วก็เกิดความเข้าใจว่าไอ้บอนสีที่อยู่ในป่ายาง
อืม ครับ
กับบอนสีที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี้ยที่เอามาขายกันแพง ๆเนี่ยหรือราคาที่มันจะผันแปรไป
ครับ ครับ
มันก็มาจากการผสมเกสรนี่แหละ
ใช่ ความยาก
ครับ
ความยาก ความง่ายของการผสม การขยายพันธุ์ก็มีผล อันไหนที่ผสมออกมาแล้วมันยาก ขยายพันธุ์ยาก มันก็แพง ก็ไม่แปลกครับ ก็มันก็เหมือนกับสินค้าทั่วไปในโลกนี้ อันไหนที่มันทำยาก
อืม
มันก็แพงปกเป็นเรื่องปกติ
มันก็ต้องแพงครับ แล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะเออ
ใช่มันมีคุณค่าทางจิตใจ แล้วคนผสมเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า คนที่เขาผสมออกมาเนี่ย เขาไม่ได้ใช้เวลาแค่ เดือนสอง เดือน สาม เดือนในการผสมแล้วเอามาขายนะครับ
ครับ ครับ
อย่างต่ำก็ สอง ปี
อืม
กว่าจะได้ หนึ่ง ต้นที่สวย ๆ ออกมา ตั้งแต่ หนึ่ง เขามีต้นแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ที่ดี
ใช่
รอให้ออกดอก กว่าจะ บอนสี หนึ่ง ต้นกว่าจะออกดอกก็ใช้เวลา ผมว่าอย่างต่ำก็ เจ็ดแปด เดือนขึ้นไป
ครับ
กว่าจะรอให้ดอกบานก็อีกเป็นเดือนกว่าจะผสม
อืม
กว่าจะแตกเมล็ดออกมา กว่าจะเพาะขึ้นมาอีกต้นหนึ่งเพื่อจะเห็นฟอร์มเนี่ย อุ๊ยใช้เวลานานมาก
ไอ้คึไอ้ขึ้นแล้วก็ต้องลุ้นอีกว่ามันจะได้อย่างจินตนาการที่เราจะเห็นไหม
ใช่ ใช่ๆ ๆเพราะ หนึ่ง ฝัก เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง คือ หนึ่งฝักที่เราผลิตเมล็ดบอนสีออกมาเนี่ยครับอาจจะมีสัก
อา ครับ ครับ
ห้าหกร้อย หรือ พัน เมล็ด
อืม
ใน หนึ่ง ฝักเนี่ยครับ อาจจะได้ต้นดี ๆ ที่มาทำตลาดได้แค่ต้นเดียวเท่านั้น
อา
เออ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่บอนสีต้นสวยมันจะแพง
ครับ ใช่ แล้วถ้าได้ไอ้ต้นนั้นมาเราก็ยังไม่ขายด้วยนะ
ใช่ บางคนเขาก็ไปขาย <chuckles> ใช่
<chuckles> เพราะว่าเราจะต้องรอให้มันแตกเขี้ยวออกมาก่อ่น
ใชๆแล้วก็ผ่าเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปผ่าเพื่อจะดูว่าเขาจะกลายไหม
เออ ครับ อา อา
มันจะนิ่งไหม เลือดนิ่งไหม
อา
ถ้าไม่นิ่งเขาก็เอามาทำชื่อทำตลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ใน
อา
ใน ใน หนึ่ง ฝักที่เขาผสมเนี่ยใช้เวลาตีว่า
ครับ
เอาผมตีว่า สอง ปีเนี่ย
อืม
ก็ทิ้งอะ
เนาะ
ก็ต้องเอาออกไป เออ
เออเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่ามันราคาต้นละกี่บาท
ใช่
แต่ให้นึกถึงกระบวนการที่มันอยู่ก่อนหน้านั้นที่เราไม่เห็นด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ๆใช่ครับ ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อต้นไม้มันไม่ใช่เพียงแค่การตั้งราคาเอา เอาดื้อ ๆ เนาะแต่ว่ามันมาจากการ
ใช่ๆๆมันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลตรงนี้แหละ
ใช่
นะครับ แล้ววันนี้คุณดิวเนรมิตให้บ้านเนี่ยมีมุมบอนสีหลาย ๆ อย่างเลยเริ่ม
ครับ
เริ่มต้นจากอะไรก่อนครับคุณดิว
อิเหนา อิเหนา อิเหนาครับ
อ๋อ อิเหนาเลยบ้านๆเรานี่เลยนะ
อิเหนา คือจริง ๆ มัน คือผมอะซื้ออิเหนาเอ็นหัวมาใน
อืม อืม
ใน ใน Shopee
ครับ
ก็ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงของโควิด แต่เป็นช่วงต้น
อืม
ๆ ของโควิด ซึ่งยังไม่ได้อะไรมากผมก็
ครับ ครับ
เอฟ มาหัวหนึ่งก็ประมาณสัก น่าจะประมาณ ยี่สิบ บาทครับ ซื้อมาสอง
อา
หัวก็มาปลูกก็ขึ้น
ครับ
เออ แล้วหลังพอเรา พอ พอผมปลูกเนี่ยก็
ครับ
อ่า พอดีเราเป็นคนพื้นเพทางใต้เนาะ
อา
ก็ให้ทางที่บ้านอะเออ
ครับ
ช่วยดูมาให้หน่อย เออ ก็เออ
อา
เป็น ก็เป็นธรรมดาครับ
อาๆๆอา
พวกอิเหนาพวกบัวแดง อย่างเงี้ยครับ ก็เอามา เอามาเก็บ
เริ่มต้นจากไม้พื้นๆอา
ใช่ผมผมไม่ได้เก็บไม้ตัวแพง ๆนะเราก็เริ่มจากไม้ที่แบบถูก
ๆ ครับอา พื้น ๆก่อน
ๆหรืออาจจะได้ฟรีมา อย่างเงี้ยครับก็มาปลูกครับ
ครับอาอา
แล้วก็ค่อย ๆ ขยับไปเรื่อย ๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะปลูกเพื่อจะ
อา
เขาเรียกว่าคลายเครียดช่วงโควิด
อาๆ ครับ
เออ กะว่าไม่มีตู้ ไม่มีตู้ ไม่มีตู้แน่นอน คือ ค คือตอนแรกอะ
<laughs> บอกบอกกับตัวเองไว้
คุ ใช่คุยกันใน คุยกับ ค อ่า แม่ค้าที่เขาขายบอนสีอยู่ในกลุ่มอะครับ
ครับ
กลุ่มบอนสีอะ
ครับ อา
ผมบอก ผมยืนยันว่ายังไงผมก็ไม่มีตู้ ผมจะเลี้ยงธรรมดา
อา
สุดท้ายแล้วก็เนี่ยครับ ตามที่เห็นเนี่ย
เออ
<chuckles>
ทำไมตอนนั้นเราถึงยืนยันว่าเราจะไม่มีตู้
ผมคิดว่าผมคงไม่ ผมคงไม่เก็บไม้ด่าง
อา
บอนสีที่ด่าง
อ๋อเออ เราจะเลี้ยง
เพราะว่า
เลี้ยงเป็นงานอดิเรกดูชื่นชมเขา
ใช่ ๆก็คือเนี่ยพวกทั่วไปบอนบ้าน
ครับ
ๆ เนี่ยครับก็เพราะพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงตู้
ครับ อา
เพราะว่าเขาอยู่ได้ในสภาวะที่เป็นอากาศปกติ
ครับ
ทีนี้พอถ้ามันมีบอนสีที่เป็นด่าง
อืม ครับ
มันไม่ได้นะครับ คือถ้าเรามีสักต้น สอง ต้นเนี่ย
อา
เราจะเห็นว่า วางนอกตู้เนี่ยเขาจะไม่สวย เขาจะเน่า
อา ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้เขาสวย เราให้เขาสวยเราก็ทำตู้เล็ก
อา
ๆ ออกมา
ครับ อืม เริ่มต้นจากเล็ก ๆ ก่อน
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ก็น่า ทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ บางคนก็มีข้อคำถามเนาะ คนเลี้ยงบอนสีเอาไปไว้ในตู้แล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับ
ก็เปิดทุกครั้งก็ชื่นใจทุกครั้ง
ใช่ ๆ ก็ ก็เปิดได้
<laughs>
ต คือตู้อะต้องดิไซน์ให้เขาเปิดง่ายครับ
อา
อย่าไปทำให้มันยุ่งยากคือเราเอาคลิปที่ว่าปิดไว้อะครับเปิดแล้วก็เปิด
ครับ อา
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือง่าย
ๆอาครับ
คือเราไปเปิดดูได้ตลอดใช่ครับ
อาๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตคุณดิว
ครับ
พาพวกเรา เอ่อ เดินชื่นชมหน่อยเนาะ
ได้
แล้วอยากจะขอเคล็ดลับเรื่อง ถ้า ถ้าไม่หวงก็คือสูตรดินปลูก
ครับได้ครับ ได้ครับ
แล้วก็ข้อคิดในการเลือกดินปลูกที่จะมาปลูกบอนสีเนาะ
ครับได้
แล้วก็วิธีการผ่า อาจจะไม่ต้องสาธิตก็ได้ครับ อาจจะเล่าให้ฟัง
อะฮะ ได้ครับ ได้
ขอบคุณคุณดิวมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะตามคุณดิวไปดูบอนสีทั้งที่อยู่ในตู้ แล้วก็อยู่นอกตู้เนาะ
ได้ครับ
เราเริ่มต้นที่โปรยหัวให้แฟนมือเย็นใจขาดก่อน
ได้เลยครับ
ที่บนโต๊ะก่อน
ได้ครับโอเคได้ครับ
ครับผมไปกันครับผมต้นนี้คืออะไรครับคุณดิวครับ
ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับคือ
เป็นลูกไม้
คือไม้บางต้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมีชื่อนะ เขาก็สวยของเขา
อา
จริง ๆ ผมอะเป็นคนที่ชอบลูกไม้
ครับ
คือผมไม่ชอบการครอบครอง ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ชอบที่จะมีชื่อ ถ้าลูกไม้สวยผมก็เอา
อืม
แพงผมก็เอาถ้าผมชอบ
อื ม อืม
เพราะบางทีการมีชื่อมันจะทำให้เขา มันเหมือนกับต้นนี้ เฮ้ย มันมีเจ้าของแล้ว
อา
มีเจ้าของสิทธิ์ แต่ผมชอบลูกไม้ที่มันสวย
อา
ไม่จำเป็นต้องมีชื่อผมก็ชอบ
อา โอ้ แต่มันสวยจริงๆเนาะ
ใช่ ๆ ไม้ต้นนี้สวยคือต้นเนี้ย ต้นเนี้ยลายเขา จริง ๆ อะไม้แบบ แบบเนี้ยเขาเรียกว่า มันจะด่างก็ได้นะ กัดสีก็ได้ครับ
อืมอืม
คือมันมีหลายแบบ
โอ้โฮอยากอยากให้เห็น
ใบบางเพราะว่าหัวหัว หัวใหญ่
ครับ
ครับ
แล้วก็ก้านดำนะ
ใช่ๆ
อา สีสดมาก ๆ
ครับ
โอ้โฮ ถ้าเห็นแล้วจะหลงรักครับ จริง ๆ ยืนยัน
ใช่ๆ
นะครับ ตอนนี้ก็เป็น
ต้นนี้ชื่อแววมยุราครับอันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าต้นหนึ่ง
แววมยุรา
ต้นนี้ก็เป็น
โอ้โฮ
เป็นไม้ level กลาง ๆ ครับเป็นไม้ที่น่าเก็บนะครับ
ครับ
ต้นเนี้ยหวาน
อืม หวานมากหวานมากหวานมาก
เป็นไม้สายหวานครับ
ๆ ผมหวังว่ากล้องผมจะเก็บสีให้ได้ชัดมากที่สุดนะ สีหวานจริง ๆ ครับ แล้วก็เป็นสีชมพูที่สายหวาน อ้าว
ใช่ ๆ อันนี้ อันนี้อันนี้ก็จะหัวใหญ่แล้ว
เชียร์เต็มที่เลย
เพราะว่าบางแล้ว คือสังเกตบอนสีถ้าหัวใหญ่นี่เขา
ครับ
ใบเขาจะเริ่มบาง
อืม
อา จะเริ่มบางเห็นเงาแล้ว
อา
ครับ
ก็จะทำยังไงดีคุณดิว ถ้าแนะนำแฟนที่มีบอนสีแล้วเริ่มใบเริ่มบางหน่อย บางคนก็กังวลแล้ว
เออ ไม่ต้อง คือจริง ๆ ผมมองว่าถ้าไม้ที่
ครับ
ไม้ที่ไม่คือเขาไม่ได้มีสายพันธุ์ด่างอะถึงบางก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ อืม
ก็พยายามถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วอยากให้เขาอยู่กับเราได้นานๆอ่ะ
ครับ
ลองเปิดใจทำตู้ทำตู้ทำตู้เล็กๆสักตู้หนึ่งไม่จำเป็นว่าต้องใหญ่
อืม อืม ๆเหมือนทางนู้นแหละที่มีอยู่เนี่ยนะครับ นะไกล
อ่า
ๆ นั่นน่ะนะ
ครับทำตู้เขาก็อยู่ได้อยู่ได้นานเพราะบอนสีเขาเขาเป็นพืชที่ร้อนชื้นชอบร้อนชื้น
นะครับ ครับ ครับ
การควบคุมอุณหภูมิในตู้เนี่ยก็จะมีผลให้เขาอยู่กับสภาพที่เขาชอบได้นานขึ้นครับ
ครับ อืม หรือถ้าจะผ่าได้ไหม?
หาได้ครับ
ผ่าได้เนาะ เพราะหัวใหญ่เนาะ
หาได้ใช่ใช่หาได้
นะครับ เอ่อ คือถ้าเมื่อไหร่เราเห็นบอนสีมีใบบาง ก็แสดงว่าหัวจะใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ของผมของผมอย่างต้นเนี้ยผมก็ไม่ผ่าแต่ว่าต้นนี้
อา ครับ อืม
นี่นี่สองต้นนะครับ
ครับใช่
ไออันนี้หน่อ
อา
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นต้นแม่แต่ผมยังไม่ได้แยกเพราะว่า
อา ครับ ยังไม่มีเวลา
ผมอะผมอะอยากให้ไม้ทุกต้นที่ผมเลี้ยงอะมีดอก
อ๋อ
การการที่มันการการที่ไม้มีมีหน่อเนี่ยหมายความว่าเขากำลังจะให้ดอกอาจจะเป็นไปได้ที่เขากำลังจะให้ดอกเพราะมีหน่อเนี่ยผมก็เลยไม่อยากจะไปกระทบกับหัวเขาผมอยากให้เขามีดอกขึ้นมาแล้วผสมให้เสร็จก่อน
นี่ ๆ ๆ ๆ อืม อืม อืม
ถ้าถ้าผสมได้แล้วได้เมล็ดออกมาผมค่อยมาแยกหน่อครับทีหลัง
อืม เนาะ
ใช่
อา ไหน ๆ มาถึงต้นนี้แล้วที่มีดอก
อันนี้อันนี้ทศกัณฐ์อันนี้ผมผสมไว้แล้วนะครับทศกัณฐ์ต้นนี้หัวใหญ่มากครับใบใบก็จะเป็นสีชมพูแล้ว
โอ้โฮ อืมนะครับ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ผสมนี่ผมคิดว่าน่าจะราวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะแตกเป็นเมล็ดออกมาแล้วครับ
อา เห็นไหมนี่
อ่า
ๆ ๆ
อันนี้ผมคลุมเอาไว้คลุมแมลง
ครับ อา ไม่ให้เข้าไปสัมผัสเขาเนาะ
อ่า ใช่พอเขาแตกพอเขาแตกเป็นเมล็ดใช่ไหมครับผมก็บี้เมล็ดออกมาแล้วเอามาเพาะ
ครับ อืม แบบนี้
เนี่ยตัวอย่างเอามาเพาะอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้
อา อา
อันนี้อ่า
ครับ โอ
เนี่ยเนี่ยที่ผม
้ อ๋อ ใช้ Sphagnum Moss เลย
ใช่ผมคิดว่าเขาดูสะอาดดีแล้วก็ก็ก็เติบโตดีครับโปร่ง
อาๆ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้ Forceps หยิบไปปลูก
ใช่ใช่เดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้อีกสักหน่อยครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบผมจะลองคัดเลือกกับต้นที่มันด่างๆก่อน
อา ครับ อ๋อมาก่อนเลยใช่ไหม?
เนี่ยเราก็จะเราก็จะดูว่าต้นไหนที่เขียวมากก็ยังไม่ต้องอ่าอันนี้อันนี้เป็นลูกของเนี่ยครับแม่เขาเป็นเมืองเกาะเกร็ด
อืม โอ้โฮ ครับ ครับ
แล้วก็เกสรพ่อเป็นองค์หญิงทอฟันกับอ่าเป็นพ่อเกาะเกร็ดด้วยก็ผสมกันแล้วเริ่มเพาะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ครับอา ถ้า อา
อ่าแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้
ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว สามีชอบออกไปนอกบ้าน
ครับ
ให้ชวนสามีปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะบอนสี
ใช่ ใช่
ไม่ไปไหนเลย
ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นอ่าอีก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 พ่อหนึ่งก็คืออีกแม่หนึ่งก็คืออ่าต้นแม่เป็นยอดมงกุฎนะครับผสมกับเกสรพ่อก็คือเศรษฐีพันล้าน
<laughs> อันนี้ ครับ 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 อา
อันนี้ก็เริ่มงอกเริ่มงอกละ
ครับ
อ่าก็จะเราจะเห็นว่ามันมันเป็น้ไม้สายด่างก็จะออกมาด่างๆเหลืองๆเนี่ยอ่าเดี๋ยวพอโตกว่านี้หน่อยก็จะเห็นความชัดขึ้น
โอ เนาะ ๆอืม ๆ ๆ ครับ ครับ อา
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนี้
ใจเย็น ๆ นะ ถ้าใครอยากได้บอนสีเหมือนเดิมครับ อืม เรายังไม่ขาย
อ่าใช่จริงๆผมผมอยากให้คนเล่นบอนสีนะ
อา ครับ
ที่ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะเอาไปขายนะครับลองเลี้ยงให้โตแล้วให้ออกดอก
อา ดูชื่นชมมัน
ออกดอกแล้วลองจับเอาเกสรของอีกต้นหนึ่งมาใส่อีกต้นหนึ่งแล้วคุณจะได้ลูกไม้ใหม่ในฝีมือของคุณเอง
อาแบบนี้ อา เช่น เอาลูกไม้
อ่าสมมติถ้าเอาต้น
มาผสมกับทศกัณฐ์
ใช่สมมติสมมติต้นนี้ออกดอกต้นนี้ออกดอก
อา อา อา
โอเค เกสรอาจจะบานไม่พร้อมกัน
ครับ
ต้นนี้ออกดอกก่อนใช่ไหมครับ เราเก็บเกสรตัวผู้ไว้ใส่กระปุก
อา โอ้
อ่า แล้วก็ปิดไม่ให้เจอแสง
ครับ
พันด้วยกระดาษทิชชู่ให้หนาๆหน่อยครับ
อา
รัดหนังยางใส่ในตู้เย็นช่องใส่ผัก อยู่ได้สามสิบวัน
อา
แล้วพอต้นนี้บานใช่ไหมครับ
อาๆ
เราก็เอาเกสรเนี้ยมาเปิดแล้วก็เขี่ยใส่
ๆ เออ
เกสรผู้ของต้นเนี้ยเราก็เก็บใส่กระปุกกันเหมือนเดิม
ครับ
เพื่อเอาไปสลับกับต้นอื่น
อืม เออ ๆ ๆ
เราคือถ้าอยากได้ต้นไม้ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เราต้องเอาเกสรของอีกต้นหนึ่งไปใส่ของอีกต้นหนึ่ง
ครับ
มันจะได้ผสมสีกันก็
แล้วคุณดิวไปเอาไอ้ความรู้อย่างงี้มาจากไหน ก็ หรือว่าศึกษาไปเรื่อยๆเออ
ก็ใช่อยู่ในกลุ่มนะครับ เพราะผมอยู่มาพักใหญ่ละประมาณสองปีก็เล็กเขามีความรู้อยู่ในในกลุ่มบอนสีใช่แล้วมีคน
อา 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 ๆ ๆ ดีมากเลยเนาะนี่ ๆ ต้นนี้คือ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ราหูอมจันทร์ต้นนี้เคยลงเคยลงเอ่อโชว์ในเพจ
ครับ อ๋อ ครับ
เอ่อของของคุณหวิงครับเออต้นนี้ก็มีคนชอบเยอะมากต้นนี้เอ่อ
อ๋อ เนาะ เขามีเสน่ห์มากเลย เขาตรง เขาตรงพันพับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมเลี้ยงจนใบใหญ่เนี่ยมีมีหน่อยังไม่ได้แยกไม้ไม้บอนสีเนี่ยเขายิ่งโตเขาจะยิ่งสวยครับเพราะว่าเขากัดสี
หูขึ้นมาตรงนี้เออ เนาะ อืม ๆ ครับ
อย่างต้นนี้อย่างต้นนี้ก็จะเป็นต้นนี้จะเป็นไม้แรต้นหนึ่ง
อา
อ่าก็คือชื่อว่าเพชรจอมทอง
อา
อ่าเป็นไม้เป็นไม้อ่าชมพูครับสีชมพูเขียวด่างเขียว
ครับ อา ก็เหมือนกัน ถ้าใครสายหวานก็ต้องชอบอันนี้แหละ
ใช่ใช่ต้นนี้ต้นนี้สายหวาน
อา
อันนี้นางรักสดอันนี้องค์หญิงทอฝัน
อา
อ่า
ครับ ก็เอฟมาหรือเปล่า หรือว่ายังไง?
ใช่ผมเอฟมาเอฟมาตั้งแต่แรกๆครับต้นนี้น่าจะเป็นหน่อ
มาเรื่อยๆ อา อา
เพราะว่าต้นแม่เขาอยู่ในตู้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่ออย่างต้นต้นนี้ก็หน่อ
ครับ คุณดิวเคยเจอโจรบ้างไหมไม้มา
เห็นว่ามิจฉาชีพในกลุ่มใช่ไหม
เออ ๆ
ไม่เคยเลยครับ
อา
ไม่เคยเลยเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะไม่ค่อยมีนะสมัยสองปีแรกๆที่ผมเล่นอ่ะก็ไม่ค่อยมีแล้วหลังๆมาเนี่ยด้วยความที่เรามีไม้สะสมเยอะ
อา อา ครับ อืม
โจรเนี่ยเขาจะขายไม้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแพงคือเขาจะขายไม้ราคาล่อตาล่อใจ
แพงๆ อา
ทีนี้เราพอเราอยู่นานๆเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยไม้ตัวนี้ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะลงทุน
อา
อ่าสมมุติเราเอาเอาเมืองเกาะเกร็ด
อาเออ
มาขายสามพันอย่างเงี้ย
ๆๆอา
เราก็รู้แล้วว่าอ่าไม่ใช่ละ
ๆ ไม่ใช่
อ่า
อา
ต่อให้สามหมื่นยังถูกเลยครับ
นั่นน่ะสิ
อ่าเพราะเพราะว่าเมืองเกาะเกร็ดเนี่ยเขาอย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยหัวใหญ่อย่างเงี้ยก็
อา แสนหนึ่ง
มันมีบางบางช่วงขึ้นไปเป็นแสนละแต่ช่วงนี้ก็จะดับดับลงมานิดนึงครับ
อา ครับ อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าไปติดกับราคา อย่าเอาราคาเป็นตัวตั้งก่อน
ใช่ใช่อย่ารีบเอฟครับไม่ต้องรีบเอฟเพราะว่าไม้ผมผมถือคติว่าไม้มีเยอะแยะไม้มีเยอะแยะไม้มีเยอะแยะ
อืม อืม โอ้ ดีมาก
ให้ถือคติไม้มีเยอะแยะคือคุณไม่ได้วันเนี้ยเดี๋ยวคุณก็มีอีก
อา อา อา
ครับผมผมเพราะฉะนั้นผมผมไม่รีบเอฟครับ
ใช่ อา ๆ เอาจนแน่ใจก่อนเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เทพอัปสรา
นะครับ โอ้โฮ สวยมาก
นี่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้สวยไม้แดงก็คือธาตุบางแก้ว
ๆเลย เออ เนาะ
ของผมต้นนี้ให้ดอกมาแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ เหรอครับ
ครับก็
แล้วก็ผสมไปแล้วด้วย
ใช่ผสมไปแล้วอืม
เออ แสดงว่าถ้าเมื่อไหร่ ช่วงไหนที่บอนมีดอกนี่ก็จะไปไหนไม่ได้แล้ว
ก็ใช่ครับก็
เออ
เอ่อจริงๆเราเราเราจะพอดูออกนะครับว่าเขาจะบานในช่วงไหน
อืม
ดูจากกระเปาะหรือว่าตัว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 เกสรที่ขึ้นมาครับอ่าก็จะพอรู้แล้วว่าเอ้ยอีกหนึ่งวีคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อา อา อาๆครับ
บางมีหลายต้นที่ผมไม่ได้ผสมเยอะแยะเลยครับคือผมจะแต่ก่อนนะ
อืม
ชอบผสมต้นไหนๆต้นธรรมดาธรรมดาผมก็ผสมหมดทีนี้มันเสียเวลาตรงที่ว่าเราต้องเอามาเพาะ
อืม อือๆ อา
พื้นที่มันน้อยเพราะฉะนั้น
ครับ
ปล่อยไปเลย
อืม
เอาแต่ต้นที่มันแบบดูจะมีอนาคตต้องมาผสมครับก็จะได้ลูกไม้ใหม่ๆใช่ใช่ใช่
เออ ต่อไปต้องไปซื้อพื้นที่เพิ่มอีก <laughs>
ตอนนี้เป็นต้นที่ชอบที่สุด
อา
เป็นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บอนสีที่สวยที่สุดแต่ผมชอบที่สุดก็คือชื่อว่าแสนสดานรม
ครับ โอ้ชื่อดีจัง
เนี่ยครับใช่ต้นนี้เป็นเป็นบอนสีที่ผมชอบมาก
เนาะอืม
เออ
เขาก็ ก็มีเสน่ห์ของเขาจริง ๆ เนาะ
ใช่ใช่แสนสดานรมมีเสน่ห์มาก
อันนี้ฟอร์มนี้คือเด็ดขาดจริงๆ
ใช่ใบกลม
เนาะ
คือส่วนเขาเขาจะเป็นทรงใบกลมแล้วก็เป็นบอนอ่าเป็นจริงๆของเขาว่าพื้นแดงป้ายเขียวอันนี้ก็จะเป็นหาดนะพื้นแดงป้ายเขียว
อา ครับ อืม ครับ
ครับ
เขาบอกว่าธรรมชาติคือจิตรกรที่ยิ่งใหญ่
ใช่บอนสีได้ลุ้นทุกใบ
ก็ อา
นี่แหละนี่แหละสำคัญของคนของคนเอ่อชอบบอนสีคือออกมานี่คือจะได้เนี่ยอย่างอย่างอย่างดูเห็นไหมครับ
เนาะ เนาะ อา โอ้โฮ
อ่าอสงไขยต้นเนี้ย
อา
ใบเนี้ยเขาดูเป็นเขียวเยอะเนาะ
ครับ
พอมาใบเนี้ยอ้าว
โอ้เออ
ขาวเยอะเออมันไม่เหมือนกันเลยนะทุกใบเนี่ยครับเออพอหลอดมาเราก็จะสังเกตแล้วว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับ
เนาะ นะครับ เออ แล้วมันก็มี detail ให้เราได้แบบชื่นชมนะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า ศัพท์โบราณหน่อยก็ชวนพิศชวนมองนะนะครับหลงใหลลุ่มหลงกันไปเลยนะครับนะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็มีสีที่แตกต่างกันไป
ใช่ใช่
ผมจะขออนุญาตรบกวนคุณดิวพาทัวร์ใน ใน เอ่อ
ได้ครับเดี๋ยวผมเดินเชิญ
ตัวโรงเรือนสักนิดหนึ่งเนาะ
ได้ครับได้
ดิวบอกก็คือ อย่าทำให้ตัวโรงอบเปิดยาก
ใช่
เพราะมันจะไม่ชวนเปิด
ใช่ครับเปิดง่ายๆครับ
อ่า เนี่ยเราไอ้ แบบนี้พอเนาะ
ใช่
โอ้
อย่างนี้ก็จะเป็น
ต่อเองไหมครับนี่
ทำเองหมดเลยครับเนี่ย
โอ้โห
นี่ทำเองกับสองคนหวิงเนี่ยครับใช่ทำกันง่ายๆเพราะว่าเราพอเราจะขยายทิ้งเราก็ทำขึ้นมาทีละตู้
เนาะ ราคาไม่กี่ตังค์ อ่า มีอะไรบ้างครับในนี้
เรียกว่าอ่าเป็นตับจังหวัดครับอันนี้มุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร
โอ
ตัว้นี้ก็จะเป็นไม้ที่เขาก็ชอบอยู่นะเขาก็ชอบกันอยู่ใช่ตามหาอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสีกาญจนาภิเษก
อ่ามีคนตามหากันอยู่ ครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอสงไขยอันนี้อันนี้เป็นลูกของต้นนั้นครับ
ครับเออ
อันนี้ฟ้อนนางไหมเป็นไม้ของมอขอนแก่น
อ่า เขาผสมขึ้นมา
อ่า ใช่
อ่า
จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็
ครับและไอ้กลมๆเบี้ยๆอยู่ข้างล่างนั่นคืออะไร
อันนี้เหรอครับอันนี้
ครับผม
อันนี้ผมแยกหน่อออกมาเดี๋ยวดูก่อนเอ่อชื่อว่าหมื่นแพ้วครับ
อ่า โอ
หมื่นแพ้ว้ต้นนี่นี่เป็นต้นแม่เขา
อา
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่อากาศหนาว
โอเค ครับอืม ๆ
นี่ซับนารินนี่เป็นลูกไม้
บอกคนที่เขาปลูกเลี้ยงบอนสีแล้ว ช่วงนี้เขาเห็นบอนสีในช่วงหน้าหนาว คุณดิวแนะนำเขายังไงดี
ก็ถ้าบอนจะรอดหน้าหนาวมีอยู่ ทางเดียว
ครับ
ผมในมุมมองผมนะ
อา
ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าซีเรียสทำตู้
ครับ อา ดีกว่าเนาะ
เพื่อควบคุมอุณหภูมิครับ
ครับอา
แล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่นอกตู้ก็หาถาดรองน้ำไว้ครับ
อืมๆ หาถาดรองน้ำไว้
หาถาดรองน้ำใช่หาถาดรองอ๋อเดี๋ยวที่สำคัญอย่ารองน้ำสูงเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าน้ำสูงเนี่ยอากาศด้วยอากาศที่หนาวเนี่ยหนาวเนี่ย
แบบนี้ๆอา ครับ อา มันท่วม
น้ำจะเย็นตอนคืนน้ำจะเย็น ทีนี้พอน้ำเย็นเนี่ยระบบรากเขาจะไม่เดิน
อืม
พยายามรองแค่ติดก้นกระถาง
โอเค เอาสักเซนหนึ่ง
อ่าแล้วใช่พอแห้งก็ค่อยเติมทีละนิด
อา
อ่า แต่ถ้าไปรองบางคนผมเห็นนะ
ครับ
รองสูงมากคือใส่ครึ่งเลย
อา ๆๆ
เน่าครับ
อา
เน่า
จมหัวเลย
จมเลย
เออไปเลยทีนี้กู่ไม่กลับเลย
มีมีโอกาสที่จะเน่าใช่ครับ อ่า
โอ้ อันนี้มีเสน่ห์จัง เป็น เป็นเขียว ๆ
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้เทวกรรม
อาแล้วมี
เทวกรรมรังรัก เป็นตับสะพาน
อา
อ่าเป็นไม้ของสวนพิพัฒน์พงศ์อ่าแต่ว่าคนตั้งชื่อคืออาจารย์เสริม
อืม อา
อาจารย์เสริมหงทองครับ อันนี้ต้นแม่เขาครับ แต่ว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะลงหัวแหละ
อ๋อ
อันนี้หน่อหน่อของต้นนี้
อืม นี่มีเสน่ห์จริง ๆ นะ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้อันนี้ชื่อว่าอ่าวังสำราญ
อา
อ่าวังสำราญ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ชอบ
อืม ไม่หมดอะ มัน โอ้โฮ มันเยอะจริงๆละลานตา
ใช่ใช่ก็จะมีฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีด่างบ้าง
อาฝั่งนี้ฝั่งนี้เราไปดู ไปดู
อ่า เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าอะไรนะครับ
อา
เป็นเพราะว่ามันคือเดือนก่อนหน้านี้เป็นหน้าฝนแล้วบอนมันโตดี
ครับ
บอนเต็มตู้หมดเลยครับ ทีเนี้ยมันมันมันทำให้บอนอ่ะตัวอื่นอ่ะตัวล่างอ่ะมันไม่เจริญเติบโต
เออ อา
ผมก็เลยจับตัดหมดเลย ตัดใบแล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่
อ๋อ นี่นะ นี่นะมีดอกแล้วนะ
อ่า
นี่นะ
ใช่อันนี้ดอกนี่ผมไม่ผสมเพราะเป็นไม้ธรรมดา
อา
อ่า ผมไม่ผสม
ไม้พื้นไปอา
อ่า ตัวนี้สวยเหมือนกันศิลาเพชร
อืม โอ้โฮ สวยจริง
อ่า ครับ
สีสดมาก
ใช่
นี่
อันนี้มงคลมณีนี่ไม้ด่างตัวนี้ตัวแรเหมือนกันครับอันนี้เรนูนคร
โอ้โฮ นี่ คนนครพนมต้องมีนะ
เรนูนครอ่าเรนูตัวนี้เป็นไม้ที่น่าเก็บนะครับ
ตรงนี้นะ อืม
ไม้ตัวเนี้ยสวย
ใครมีอยู่
ใช่
อย่าเพิ่งปล่อย
ใช่ อันนี้ อันนี้จังหวัดระยอง
อา โอ้ สีเขาเท่มากเลยเนาะ
ใช่ นี่ก็เป็นแสนสรารมอีกต้นหนึ่ง
อา
อ่านี่ก็ธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่ง
อืม
นี่เป็นหน่อของต้นเมื่อกี้ฮะ
อา อา
อ่าเป็นลูกของเขา
ครับ
นี่เจ้าก่อแก้ว
นี่
อันนี้ก็จะเป็นไม้แรเหมือนกัน
อา
นี่ดังนะ
ครับอืม
ไม้ตัวเนี้ยเจ้าก่อแก้ว
อะไรอะ คุณดิว
เทพอักษราครับ
อ๋อ เมื่อกี้อะไรไหม
ใช่
โอ้แต่พอมัน
อันนั้นก็จะเป็นชุดนั้นนะเป็นเป็นลูกหมดเลย ต้นแม่เขาอยู่นี่
อืม
อันนี้เขาจะให้หน่อ
โอ้
อันนี้ก็ผมแยกหน่อมา
อา
ครับ
แล้วนี่คือ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ อันนี้แต่ก่อนนะแต่ก่อนด่าง
อืม แต่เป็นลูกไม้ก็สวยนะ
แต่ไม่ด่างเดี๋ยวผมจะจัดการไปเปลี่ยนดินใหม่ละ
อืม
ผมคิดว่าต้องต้องเริ่มที่การเปลี่ยนดินก่อน
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนที่ตั้ง
อืม
อ่า เปลี่ยนที่ตั้งเผื่อว่าบางทีอย่างตรงเนี้ยเจอแสงเยอะเกิน
ครับ อืมๆ
ช่วงช่วงช่วงเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยแสงจะลงตรงนี้
อา
เพราะฉะนั้นมองแล้วว่าแต่ก่อนผมไว้ข้างหลังมัน
อา ครับ
ไม่ค่อยมีแสงเขาด่างสวย
อืม อา
ตอนนี้เจอแสงเข้าไปเขียวเยอะ หมายความว่าเขาไม่ชอบแสง
อา ครับ
ต้องย้ายตู้ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไม้ตัวหนึ่งที่คนชอบเหมือนกันสองฝั่งโขง
ครับ อา
ครับ
ตัวนี้นะ ตัวลาย ๆ เนี่ยนะ
ใช่ใช่สองฝั่งโขง
อา แล้วคุณหวิงพอถ้าสามีไม่อยู่มาเปิดดูบ้างไหมครับ?
อ่าเปิดดูบ้างค่ะแต่ว่าห้ามไปขยับขยับของเขาเขารู้หมด
<laughs> เหรอ
ใช่ผมจะรู้ผมจะรู้ที่ตั้ง
โอ้ เออ
จับหมุนยังรู้เลย
เหรอ โอ้โฮ ป่ะเราไปขออนุญาตด้านนู้นครับผม
ได้ครับได้ได้ครับ
โอ้สวยงามสวยงามสวยงามอ๋อนี่เริ่มเริ่มมีการ
อันนี้เป็น
modify แล้ว
ใช่นี่เป็น
อ่า
นี่จริงๆอะตู้เนี้ยผมทำไปตู้แรก
ครับ
ทีเนี้ยทำมาตู้แรกก็ดีสุด
อืม
ทำเปิดง่ายแต่มันทำยากผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไปทำอย่างนู้นดีกว่าใช่ใช่
อ่า เอาแบบง่ายๆดีกว่าเนาะนะครับ อันนี้เราลอง modify แล้วว่าให้มันเปิดได้ง่าย
ใช่ ตอนนี้ก็สวยนะครับขุนไกร
อ่าขุนไกร
เนี่ยใช่อย่างเมล็ดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับมาจากต้นเนี้ยนี่คือเมืองเกาะเกร็ด
ครับ โอ
อ่าพอเขาอย่างที่ผมบอกว่า
้ ครับ
เมื่อเขาให้เมล็ดให้ดอกให้เมล็ดพอผมเก็บเมล็ดแล้วเนี่ยผมจะตัด
อ่า
ตัดใบเขาออกหมดตัดรากออกหมดพักอ่าให้เหลือแต่หัวแล้วพักหัวสองอาทิตย์แล้วมาปลูกใหม่อันนี้เขางอกมาแล้ว
ครับ ให้เหลือแต่หัวอย่างเดียวเลย อ่า เป็นการตอบแทนเขานิดนึงว่าเขาให้ลูกให้ลูกเราแล้ว
ใช่ให้เขาพักผ่อนใช่ครับ
อ่าเนาะเพราะมันใช้พลังงานไปเยอะมากในการให้ลูก
ใช่ ใช่ถ้าถ้าถ้าเราไปปลูกต่อเราเราอาจจะเจอว่าท้ายหัวอาจจะเน่าแล้วมันลามไปเรื่อยๆครับลามไปจนถึงก้านก็ก็จะเน่าหมด
อ่า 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 โอ้ดูนี้เหมือนเพ้นท์ด้วยสีน้ำ
อ่าใช่อันนี้ชื่อหยกจักรพรรดิครับ
เนาะ โอ้โห
หยกจักรพรรดิเคยเขาเคยใหญ่เขาเคยต้นใหญ่แล้วผม
เนาะ
ผมตัดออก
โอ้โห อันนี้คือเหมือนกันตอบแทนเขาเหมือนกันให้เขาได้ขึ้นใบใหม่มาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแฟนๆมือเย็นหลายท่านที่มีบอนสี แล้วล้มหายฟุบไปก็อย่าไปกังวลเนาะ
ใช่
เราเลี้ยงขึ้นมาใหม่ได้นะครับ
คือคือมีมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าคือบอนสีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสูญหายหรือว่าตายเนี่ยผมในในที่ผมเจอนะคือมีอยู่ทางเดียวคือดินอ่ะดินอ่ะแฉะ
ครับ ครับ อืม อืม
คือชื้นเกิน
อืมอืมอืม
ถ้าดินแห้งอ่ะไม่ตายไม่ตายไม่ตายนะครับเขาจะลงไปที่หัวแล้วพักอยู่ที่หัวแล้วคุณก็ไปเขี่ยดินออกมาแล้วเอาหัวมาเก็บไว้ได้
ครับ อ่า อ่า
ตราบใดที่ดินไม่แฉะดินไม่แฉะดินไม่แฉะไม่มีทางที่จะสูญหาย
อืม
สูญหายหัวเน่ามีทางเดียวคือดินแฉะเกินไปพยายามดูเนี่ยถ้าสมมติว่าผมจะให้ดู
แฉะ อืม ครับ อืม
ถ้าเราไปดูเนี่ย
ครับ
ลักษณะของดินเนี่ยมันสมานกันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อันเนี้ยผมมองว่าใกล้ละ
อืม
ใกล้ที่จะต้องเอาไปเปลี่ยนละ
อืม
อ่าผมก็จะเป็นจะเปลี่ยนเนี่ยผมก็จะไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ อ่า
อ่ามันมีใบไม้เยอะใช่ครับ
นี่เป็นเคล็ดลับนะ แล้วก็ยืนยันว่าคุณดิวใช้ใบก้ามปู
ใช่
เยอะมากๆนะครับแล้วก็เลี้ยงงอกงามอย่างนี้แหละนะครับนะ
เยอะมากเยอะมาก ใช่ใช่
ใครมีต้นจามจุรีอยู่ใกล้ๆไปกวาดรอเลย
ใช่
เชื่อว่าหลายท่านที่ได้ดูมือเย็นบอกพิกัดมาถึงช่วงระยะเวลานี้นะครับ รู้สึกเสียดายมากๆว่าคลิปนั้นสั้นเกินไป แต่อย่างไรก็ตามครับ สาระดีๆนี้ไม่จบที่ตอนนี้นะครับ ในตอนต่อไปของมือเย็นบอกพิกัด คุณดิวจะแนะนำบอนสีอีกหลายๆต้นให้เราได้รู้จักกัน รวมไปถึงสูตรดินปลูกที่ไม่หวงวิชาเลย รวมไปถึงเคล็ดลับในการผสมบอน เคล็ดลับในการเพาะเมล็ดบอนจนได้มาเป็นบอนต้นสวยงามที่คุณดิวครอบครองอยู่ เชื่อว่าสาระในตอนนี้คุ้มค่ามากๆเลยครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ก็เชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้ อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ และถ้าหากท่านกลัวที่จะพลาดสาระดีๆจากคุณดิวในตอนต่อไปของบอนสีแล้วก็ เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเกิดความเข้าใจในอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ อย่างที่คุณหวิงและคุณดิวแห่ง KKwing My garden ทำแล้วก็เชิญชวนท่านแชร์คลิปนี้ให้กับ KKwing My garden ด้วยนะครับ สาระดีๆแบบนี้กันในตอนต่อไปนะครับ กับคุณดิว KKwing My garden อุดรธานีครับ สวัสดีครับ
บอนสีคือจะเห็นเลยว่าของผมเนี่ยเน้นใบก้ามปู อ่า ผมมาถึงผมก็ขยำก่อนขยำให้มันแตกนิดหน่อย แล้วก็มีดินนิดหน่อยนะผมก็จะไปเวลาเกี่ยวมาเนี่ยพอใส่กระถางปั๊บผมก็จะกำมาอย่างนี้เลย ก็จะเป็นใบก้ามปูซะส่วนใหญ่
ครับ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วต้องหมักหมึกอะไรกับดินกับ
ไม่ครับ